สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีนะคะ ติดตามข่าวกับทีมข่าว News One ของเรากันต่อค่ะ เรื่องของค่าจ้างนั้นเป็นประเด็นนะคะ ที่หลายๆคนจับตามองว่ารัฐบาลชุดนี้นั้นมีแนวนโยบายและรวมถึงการผลักดันเรื่องของการขึ้นค่าจ้างอย่างไรบ้าง กระทรวงแรงงานย้ำว่าสานต่อนโยบายขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาททั่วไทยนะคะ โดยรอการแถลงนโยบายรัฐบาลก่อนประชุมบอร์ดค่าจ้างชุดใหญ่วันที่ สิบหก กันยายนนี้ค่ะนายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานในฐานะประธานคณะกรรมการค่าจ้างหรือบอร์ดค่าจ้างบอกว่าคณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำจังหวัดส่งตัวเลขค่าจ้างขั้นต่ำรายจังหวัดมาครบแล้วจึงกำหนดให้วันนี้จะมีการประชุมของคณะอนุกรรมการวิชาการและกลั่นกรองเพื่อนำตัวเลขค่าจ้างขั้นต่ำทุกจังหวัดมาพิจารณาว่าการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในภาพรวมของประเทศควรจะขึ้นเท่าไหร่ส่วนบอร์ดค่าจ้างชุดใหญ่กำหนดประชุมวันที่ สิบหก กันยายนเบื้องต้นการปรับขึ้นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำยังสานต่อนโยบายเดิม สี่ร้อย บาทต่อวัน แต่จะปรับขึ้นในกลุ่มอาชีพแยกตามขนาดของสถานประกอบการ ขณะที่นโยบายภาพใหญ่ต้องรอการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาอีกครั้ง ปลัดกระทรวงแรงงานย้ำว่านโยบายขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำต้องพิจารณาอย่างรอบด้านทั้งภาวะเศรษฐกิจเงินเฟ้อราคาสินค้าภาวะการจ้างงานไปจนถึงความสามารถในการจ่ายค่าจ้างของนายจ้างอาจซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยนะคะอาจจะต้องประกาศขึ้นเป็นรายประเภทกิจการเริ่มจากกิจการขนาดใหญ่ไซส์ L ที่มีลูกจ้างมากกว่า สองร้อย คนขึ้นไปส่วน เอส เอ็ม อี ธุรกิจไซส์ S หรือไซส์ M นั้นอาจต้องเอาไว้ทีหลังค่ะ